โดดน้ำนะครับผม ลึกเหรอ โว้โห ตอนนี้กำลังเดินทางไป กาญจนบุรีนะครับผม
หลังจากที่เมื่อคืนนะครับเรามาถึงประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้นะครับผมก็มาตั้งเต็นท์แล้วก็นอนพักผ่อนตื่นเช้ามานะครับเราก็มาที่หน้าเสาธงตรงนี้นะครับก็คือจุดลงทะเบียนนะครับผม ทุกคนนะครับที่มานะครับก็ต้องลงทะเบียนโทรจองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับเราก็มาลงทะเบียนแล้วก็มาชำระเงินนะครับผม
มี นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะบีฟกันก่อนนะครับผม เคารพธงชาติเสร็จเขาก็จะประชุมนะครับ ก่อนที่จะพานักท่องเที่ยว ไปนะครับผม แล้วก็รับ ชูชีพ
อ่าบางคนก็อาจจะอ่านรีวิวมาแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าฟังฟังไปนะครับเอาขอให้ผมได้ทำหน้าที่ผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้นอนหลับนะครับ ก็มันจะเป็นการเดินป่าระยะสั้นนะครับ สั้นจริงๆครับสามกิโลกับเจ็ดกิโล เจ็ดกิโลสำหรับนางแอ่นนะครับ ไปกับแอ่นนะครับ เป็นการเดินป่าระยะสั้นที่คุณต้องใช้ร่างกายของคุณทุกส่วนนะครับ ทุกส่วนจริงๆในการเดินทาง เพราะการเดินรูปแบบในการเดินทางครั้งนี้ทั้งเสาหินและนางแอ่น เดินป่าล่องแก่งและปีนเขานะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัว เป็นอันดับแรกที่เราต้องไปนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมเลยนะครับ ถึงรองเท้า เตรียมให้ครบนะครับรองเท้าต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นเท่านั้น ผู้ที่ไปถ้ำเสาหิน ให้หาไฟฉายไปด้วยนะครับ ตามในใบที่เราลงทะเบียนเราได้อ่านได้ชุดออกมาแล้วบอกเจ้าหน้าที่เลยเดี๋ยวเขาหาให้นะครับ ไม่เกินความสามารถครับร้อยกว่าคนจิ๊บจิ๊บร้อยกว่าดวงหาได้ครับ หาได้ หาไปนะครับ หาจากที่นี่เลย ใครไม่มีรองเท้าหุ้มส้น แจ้งหาที่นี่เลยนะครับ ที่นี่รองเท้าเยอะเป็นสุสานนะครับเพียบ เรามีให้ใส่เยอะหลายเบอร์นะครับ ผมมั่นใจว่ามีให้ใส่แน่นอนนะครับ เนื่องจากมันเป็นการเดินป่าที่พบกับสภาพทุกสภาพนะครับ เดินป่าล่องแก่งปีนเขา ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ การเดินเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เขาบอกว่าเจ็ดภูกระดึงไม่เท่าหนึ่งเสาหิน มันก็ต้องระดับหนึ่งนะครับภูกระดึงยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร เสาหินเจ็ดกิโล มันเทียบกันได้ไง อันดับแรกแจ้งเตือนกันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยว นั่นคือโรคที่อันตรายต่อชีวิตของท่านเองนะครับ ต้องให้ท่าน สังเกตอาการตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มนั้นไหมนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นเราจะได้แก้ไขทันนะครับนั่นคือลูกโรคภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้อาจจะเกิดขึ้นได้ในการเดินทางลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดอาการดังต่อไปนี้ ให้ทุกท่านขอเจ้า ขอยาแก้แพ้ที่เจ้าหน้าที่ทานนะครับ มันเป็นยาแก้แพ้ที่ทางโรงพยาบาลแนะนำให้เราใช้นะครับ เพื่อระงับพิษในอาการแพ้ต่างๆนะครับ พอทานยาไปแล้ว ให้ท่านสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับ ว่าพิษมันไม่ได้แก้พิษนะครับ ทางเดินหายใจท่านกำลังตีบตันนะครับต้องกลับโดยไว
อย่ามองอย่ามอง
ฟังด้วยนะฟังด้วยนะ
ถามว่าเราเคยเจอเคสนี้ไหมเจอครับสอง
<laughs> จะฟังครับ
แล้วอย่าหม่องไปอย่าหม่องไอ้ยาดมยาลมนะ
อาทิตย์ที่แล้ววิ่งเกือบตายนะครับ
เอาละ
หามกันออกมาสี่คูณร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ
ไปเหลือเหลือก็มากวดได้อีกก็หัว
ระวังด้วยสังเกตอาการตัวเองเรื่อยๆนะครับ
แต่มัน จี้หัวเนี่ยได้
ในการท่องเที่ยวลักษณะนี้
พึ่ง ต้องเอาซอฟเฟล
ท่านไปได้ทุกดอยทุกภูทุกการเดินทางถ้าท่านนะครับ
ไหลไปตามน้ำ
คนที่ว่ายน้ำเป็น เขาจะก้มหน้าก้มตาว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับเขาจะไม่ดูอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับอย่าเขินอย่าอายมันเป็นเรื่องปกตินะครับ
ลืมเอาเชือกมาด้วยนะ
สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว
ลงไหน อ๋อลงเขายาวนึกว่ามีชื่อ
ผมจะถึงรถคันแรกก่อนเนี่ย
นี่นะครับผมกำลัง เริ่มเดินทางไปถ้ำ นกนางแอ่นใช่ไหม
ใช่
ใช่นกไหมมีนกไหม
มีนกเขายาว
ปลวกปลวก ปลวกเยอะเนาะที่นี่ แปดสิบเก้าสาย
ไป
โอ้
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เออ
หญิงแกร่ง
สุภาพสตรีด้วยนะ
เฮ้ย
หญิงแกร่งแห่งนกนางแอ่น
อ๋อ
เจ้าหน้าที่เขา ไอ้นี่มากเลย
นี่พี่เขาทุ่มเทและทุ่มทุนนะครับในการยก ดุ้นไม้ไผ่ให้นะครับผม สุดยอดนะครับ ความรู้ทั่วไปนะครับผม เราก็จะเดินมาแล้วก็เป็นจุด ถ่ายรูปเป็นจุดๆนะครับผมเป็นจุดชมวิว
ถ้ำนกนางแอ่นแล้วก็ที่เขาเรียกกันว่า ถ้ำเอเลี่ยนนะคะที่เขาชอบลงใช่ค่ะอยู่คนละถ้ำ
อ๋อไม่ครับ
อยู่คนละถ้ำกับ ถ้ำเสาหิน
อืม
เสาหินอ่ะเราจะไปพรุ่งนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเรา มาก่อนก็เสร็จก่อน
ใช่ค่ะมาก่อนก็
อ่า
ได้มีเวลาถ่ายรูปด้วย
ครับ
ถ้ามาแบบช่วงกลางๆอย่างเงี้ยกลุ่มหน้ามัวแต่ถ่ายรูปเราก็เหมือนรอช้าไปอีกนาน
ใช่ ตอนนี้กำลังเดินทางไปถ้ำนกนางแอ่นนะครับผม แล้วก็จะมีถ้ำเอเลี่ยน แล้วก็พรุ่งนี้ไปถ้ำเสาหินนะครับ <laughs> ต้นใหญ่จริงๆ นกนางแอ่นนะครับ
ตรงต่อไปออกไปกับที่ตอนเที่ยงนี้ได้หรอ ปกติ เป็นพอถือว่าเร็วอยู่ ประมาณสิบโมงก็ได้ขึ้นไป
ประตูทะลุมิตินะครับผม ตอนนี้เรากำลัง ทะลุมิตินะครับ ไปเลย ไปเลย นี่นะครับทะลุมิติ ตอนนี้เราอยู่จุดถ่ายรูปประตูทะลุมิตินะครับ ก็รอถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม
ขึ้นไปอีกหน่อย
นี่ครับ นะครับ
ทุกคนจะต้องจับนะ ดูรอยเช็คอิน
อันนี้เลียหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทุกคนต้องเลียนะครับ
ดูรอย
ตรงนี้ก็จะเป็นไอจุดโดดนะครับผม
เอาเสื้อใครมาวะ
ถ้าเกิดว่าใคร ฮะ
เอาเสื้อเขาไป
เอ้า
เปลี่ยนออกมา
<laughs> ใส่เสื้อมาผิด เอ้า
เอาเสื้อมา เล็กมากก็ว่าอยู่
<laughs>
อยู่ดีๆ
ตรงนี้จะเป็นจุดโดดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาไม่โดดก็จะลัดไปด้านข้างนะครับผม แล้วก็ ลอยน้ำลงไปนะครับ ขากลับเราก็จะไปตามธารน้ำนะครับผม ไหลไปจนออกเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกคนกำลังรอ โดดน้ำนะครับผม
ไม่ใช่ทุก
ไม่เดี๋ยว นี่นะครับ จุดโดดน้ำนะครับผม แค่นี้เองนะครับ แค่โดดตรงนี้มาตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่โดดนะครับผม ก็แค่เดินมานะครับ <laughs> เดินเดินมาแล้วก็ไปกันต่อนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็ โดดลงมาปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไหลไปตามธารน้ำนะครับผม ว้า เอิ่มเจตันแล้วนะวิดีโออะ มาเลย วิดีโอ หนึ่งสองสาม ความสูง สามพันแปดร้อยหกสิบ โว้ยโดดแค่นี้มัน สู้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  ไปเลย อันนี้แบบเตี้ยสิบเท่ากว่าโดดหออีกเนี่ย นู่นไปอยู่ขอนไม้น่ะขอนไม้นู่นน่ะ ฮึบ พื้นที่เต็มแล้วเนี่ย บายบายหน่อยบายบายหน่อยวิดีโอวิดีโอ จุดไหนที่ต้องเดินก็ต้องเดินนะครับผม ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ปล่อยมันไหลไปปล่อยมันไหลไป ทำตัวเหมือนผู้ป่วยอ่ะ โอ้ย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  ไม่ไปแล้วเว้ยติด นี่นี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาข้างหน้าไปก็กลัวหัวอีกกู เย็นสบายนะครับ น้องครีมสโลหน่อย เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้รอรอก่อน
สองก็
สวยมาก
มาฝั่งนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยอย่าอย่าชนหินไม่มาฝั่งนี้เน้นฝั่งนี้เน้นฝั่งนี้ ตอนนี้พาแก๊งสาวๆนะครับว่ายน้ำไม่เป็นสักคนเลยนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับผม
เรากำลังจะทะลุเข้าถ้ำ
อยู่ในเชือกนะครับ
ใครวะ บอกผม
ไม่รู้ไม่ได้บอกเราไป
นี่ใคร
เป็นตะคริวแล้วหนึ่งครับ
ถ้ำโอ้โห น้ำมันเข้าคนเยอะนะ ถ้ำแบบอลังการอย่างกับถ้ำใหญ่มากระวังระวังระวัง
อันนี้ไหลเชี่ยวมากนะครับผม
แอมบอกไปไหนแล้ว ไม่เปล่า ค่อยๆไประวังหิน ไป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 
<laughs> เออ โอ้ยหิน <laughs> หินตรงนี้เหรอขวาง อาจจะไม่ลึก ลงไป เอานี่ทำไมลึกอ่ะ ไม่ฝั่งนี้อ่ะ <laughs> มันไม่พบสิ โอเค
ใครยืนนี่ได้เหรอ
ได้ได้ยืนมาเลย
ยืน
ยืนเลย
เอาเกินก่อน เรา
เออ โอ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย มันเป็นการลอยน้ำที่ลำบากมากนะครับโอ้โหแต่สวยนะผม ถ้ำนะครับ ถ้ำสวยมาก อ๋อทุกคนไปไหนหมดละ ถ้ำสวยนะครับผม เอาตอนนี้ลึกมากขาไม่ถึง ใส่ผ้าใบอีก ไม่ใส่ผ้าใบก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า เราต้องเดินป่านะครับผม เดินเข้ามาไกลนะครับ ยืนจึกๆงง นี่นะครับผมแล้วก็ไหลมาไหลมานะครับ ไหลไปนะครับแล้วก็ไปถึงจุดนู่นนะครับ สู้ๆ
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water.
สวยนะ
Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world,
นี่นะ ครับบรรยากาศถ้ำ
I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna
ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับผมตอนนี้ทุกคนกำลัง ยืนต่อคิวกันถ่ายรูปจุดนั้นจุดเดียวนะครับผม โอ้มีทุกสถานการณ์นะครับ มุดถ้ำลงน้ำ ไต่เขาปีนผา โทรศัพท์พังมีในแก๊งนี้หมด <laughs> เป็นตะคริวก็เป็น <laughs> ผมครับ แสงสวยตรงนี้ แสงสวยแสงสวยบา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 ยหน่อย บายบายหน่อย บายบายหน่อย คุณคีบายบายหน่อย บายบายหน่อยบายบายหน่อย ไปเลยเดินไปเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวกำลัง
ทีมงานเราหายไปไหนหมดวะ
จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไป กระโดดหน้าผาอีก หนึ่งรอบนะครับรอบนี้ก็จะหกเมตรนะครับผม
วันนี้แค่ simple นะ
จุดเมื่อกี้สามเมตรนะครับ จุดนี้หกเมตรเอ้ย เดี๋ยวดู ภาพข้างหน้านะครับผม สวยมากนะครับไอ หินงอกหินย้อย เหนื่อยเหมือนกันนะ ฮะ เนี่ยโดดตรงนี้เหรอ
ไปอีกนิดนึง โดดไปตรงนี้ก็
ไหน
เสียงสะท้อนลง
อันนี้ถ้าโดดตรงนี้ไม่ไหวนะ
ขึ้นตรงไหน
ไปเลย ไปกันต่อนะครับ
คนที่อยู่ข้างล่าง
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผม อ่า จุดนี้จะหกเมตรนะครับ ดูดูอย่างนี้ดูมันจะ ต่ำๆ
ดีนะเรา
แต่ว่าน่าจะสูงอยู่นะครับผม หกเมตรก็ไม่สูง
ดีนะเราไปรายงานตัวเร็วนะ
เออ
เราจะได้คิวที่สี่
ได้คิวที่สี่วันนี้แต่ว่า มาคิวที่สอง คืออะไรอ่ะ
หัวอนาคอนด้า
หัวอนาคอนดา
ไม่ใช่ Predator
อนาคอนดาเป็นยังไงวะ อ๋อ อนาคอนดางู
อันนี้เอเลี่ยนเนี่ยหัวเอเลี่ยนหัวเอเลี่ยนเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นไหม หัวเอเลี่ยนอันนี้อันนี้เอเลี่ยนเนี่ยหัว
อนาคอนดางูไง
อันนั้นลิงลิงยักษ์
หว่าไปเลย
เนี่ยลิงเนี่ยลิงลิง
จินตนาการล้ำเลิศ
จินตนาการนะครับกำลัง จินตนาการฆ่าเวลาอยู่นะครับผม
ไม่มาไม่รู้
คือกิจกรรมที่นี่ต้องรอคิวข้างหน้านะครับผม รอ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 
คือ
หนึ่งทีม
พูดถึงพูดถึง one day trip ก็ครบรถแล้วนะ
เออไม่หนึ่งทีมมี มีไกด์กี่คนเนี่ย
ครึ่งวันเนี่ยเออ
ฮะ เรามีไกด์อยู่ ไกด์ไกด์สาม
มีเจ้าหน้าที่หนึ่งแล้วก็มี
เอาเจ้าหน้าที่หนึ่ง
ไหนๆมาก็อย่าให้เสียเที่ยวเลยมันจองยากก็ไปให้ครบสอง
แล้วก็มีไกด์ นำทางอีกสองนะครับผม ก็จะ นำแล้วก็ปิดท้าย
ฮะ อะไรเหรอ
อ่า
เรียกว่านะ
อ่าอันนี้ก็อนาคอนด้าแล้วนะครับผม
อันนี้อันนี้อนาคต
นี่นะครับหน้าปากนี่นะครับ นี่ลูกตา
อันนี้ อันนี้อันนี้ Predator เอ้ยเอ้ยอันนี้เอเลี่ยน
อันนี้
โอ้นั่นไงมือไม่น่า
ไหน
นั่นนะมือ
อันนี้มือแม่นาคนะครับผม แล้วก็ มะนาวอยู่ไหนไม่รู้นะครับ มะนาว มะนาวอยู่นี่
เฮ้ย แล้วอันนี้มันท่ออะไรวะ
<laughs> ไม้ เวลาน้ำ
ทำไมมี
เวลาน้ำป่าไหลหลากมานะครับผม ก็จะอยู่ระดับบนนี่เลยนะครับ ไม้ก็จะคาอยู่ข้างบนเยอะ น่ากลัวนะครับ
ทำไม ทำไมกรุ๊ป กรุ๊ปเรากับกรุ๊ปเขาเป็นคนละเรื่องกันเลย
เออ
กรุ๊ปเขากรีดการ์ดเฮฮา
ระหว่างเรา เดินทางนะครับผม พี่ๆเขาก็ให้ความรู้
ถ้าไม่โดดนะคะ ถ้าไม่โดดเราจะลงทางนี้
ยิง
อ๋อ ถ้าไม่โดดลงทางนี้
ไปโดดอ่า อ่า
แต่โดดก็โดดไป โดดง่ายกว่าใช่
อย่ายืนนี่เองไทย
ได้ได้ได้ ไปเลย
ไทยวิจัย
นี่นะครับ หกเมตร ทุกคนต้องใส่ชูชีพนะครับ ดูแบบนี้มันดูไม่สูงเลยครับ สบายสบาย <laughs> อ๋อนี่วิดีโออยู่เหรอ
เออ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  เยอะหน่อยเยอะ แรง แรง น้องลืมเขียนไว้ที่บ้าน
โว้โห ลงอย่างนี้ไหม เอาหน้าลง
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ทันถ่ายน้องเขาไหม เย็นนะ
นอนหงายดีๆนอนหงาย
ก็เดี๋ยว
นอนหงายไหลไปเลย
มันลึกหรอยังไม่รู้อีกลอยมาเป็นเมตร ลอยมาเป็นกิโลแล้ว
ตีนตีนไม่ตึงเลย
เอาไอ้ติ๊กมาอยู่หน่อย
เป่าน้อง
สวยดีนะครับภาพข้างบน
ใช่ข้างหลัง
เออนี่สวยนี่สวย
ว่า เราเป็นคู่ที่แบบ
นี่สวย
นี่สโลแกนสโลแกนเขาเขียนไหม
เห็นอะไรจมอยู่ในน้ำนู่น
ไม่เขาเขียนไหมสโลแกนเขียนไหม
ไม่มีไม่มี
เอ้าเสื้อใครมีบ้างวะ
ไม่มีแกน ปุ่นดังกันใจ
ทำไมกรุ๊ปเราเงียบ
จะบอกยังไงดีถามจะบอกไงดี
บอกจอดฉี่จอดเยี่ยวอยู่
วิวเนี้ยสวยมากเลยจริง อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
จากตรงนู้นมาตรงนี้ประมาณ ห้าร้อยเมตรได้ไหม สามร้อยสี่ร้อยเออ สวยดีมุมนี้ จุดโดดอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศ ถ้ำนกนางแอ่น โอ้ยตอนนี้เย็นมากหนาว
นี่ต้องการพลาของ
อันนี้มีเชือกแล้วนะครับเพราะว่าตอนตอนนี้คือน้ำไม่ไหลนะครับมันก็เลยแบบ แล้วก็ใส่รองเท้าก็เลย ตีเท้าไม่ไปนะครับ
มาฝั่งนี้เดี๋ยว
แล้วบรรดาสาวๆแก๊งนี้ ห้าหกชีวิต ว่ายน้ำไม่เป็นสักคนนะ ก็ต้องดูแลกันไปนะ ฮะเป็นแผลเต็มนี่
เขียวแน่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ อันนี้ไหลแล้วครับ ฮ่าสบาย ว้าวสวย
มาอีกรอบนึงเลยอ่ะ
มีเออมีเชือกอย่างนี้ก็ดีเนาะ <laughs> ควรจะมีตั้งแต่ตรงนู้นละ
ควรมีเชือก
บรรยากาศดีเหมือนเหมือนป่าหิมพานต์นะครับตอนนี้
ระวังหินนะครับ
ระวังหี
ขอยาวอีกนิดนึง ดูมันสั้นเกินไป
ว่าหีหนู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอสาวสาวสาวก่อนนะ
เดี๋ยวต้อง สาวสาวสาว ตัวเท่ากันด้วยสามสาวนะ
ไม่ดีเลยอ่ะ อ้าวเชือก
ไม่ได้ ไม่ใช่ครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้เหมือนเชือกจะหลุดเออจริงด้วย เชือกหลุดอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยก็จะลำบากหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดสายป่านพอดี
เดี๋ยวขออนุญาตมัดรองเท้าก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะไหลมาถึงจุดนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมี น้องๆไกด์นะครับเขาก็ ถือชูชีพให้นะครับผม บริการอย่างดีนะครับคอยดูแลอย่างดี ไม่ว่าจะ ถือกระเป๋าให้ ถือชูชีพให้แล้วก็คอย อดูแลระหว่างทางนะครับผม จากจุดนี้นะครับผมก็จะถึง ทางออกนะครับ อีกประมาณสามร้อยเมตร
กิจกรรมเดินถ้ำนกนางแอ่นนะครับเป็นกิจกรรมระยะสั้นใช้เวลาเพียงครึ่งวันเองนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ถ้ำเสาหินใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนะครับจะสนุกขนาดไหนฝากทุกคนติดตามใน อี พี ที่สองด้วยนะครับ